คอร์ด E ตีตึงตึง อ่า ทีแรกตีปกติเลย พอทีที่สอง มันจะนิดเดียว เราตี แล้วเราก็ยกมือที่จับคอร์ด ยกแล้วมาจับให้มันบอดก็ได้ หรือว่ายกเฉยๆแล้วปล่อยไอ้เสียงข้างล่างมันดังมันก็ได้
ไม่แค่จะช่วยบางสิ่ง
อ่า ถ้าถ้าจับจับ มันมันจะมีไอ้สายหนึ่งสายสองมันดังต่อ
ข้าเข้าใจแล้ว
ไม่ต้องรีบทำไปช้าๆ ตืดตืด แบบเนี้ย ตืดตืด
เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้
จะจะตีตอนตอนตีเราจะเน้นไปสายบนๆนะ เน้นเน้นเน้นไปสายที่ว่าเราจับคอร์ดอะ เราจับเส้นสี่ห้าหกเอ้ยสามสี่ห้าสามสี่ห้านะ เราก็เน้นไปประมาณนี้โดนเส้นหกด้วยหกห้าสี่สามประมาณนี้ ก็คือเน้นข้างบน <laughs> พูดยังไง จืดไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆอะไรประมาณเนี้ยโอเค ประมาณนี้